สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ มาพบกับคุณครูสงกรานต์สร้อยบัวคุณครูใหม่นะครับ ในคลิปนี้ครับ ซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องสั้นสระอีนะครับ นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับสระอีไปแล้วเมื่อ 2 คลิปที่แล้วนะครับ นั่นก็คือสระอีที่มี 1 พยางค์แล้วก็สระอีที่มี 2 พยางค์นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องสั้นๆ ง่ายๆ เหมาะกับนักเรียนชั้นป .1 เอาไว้ฝึกอ่านที่บ้านนะครับ เรื่องสั้นสระอีนะครับ เป็นแบบฝึกที่คุณครูได้พิมพ์ให้แล้วก็แจกไปกับท่านผู้ปกครองเอาไปฝึกอ่าน ซึ่งเราจะได้ใช้ในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูการอ่านแต่ละบรรทัดนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงตามมาเลยครับ ผีมา ผีมาหาตาสี ตาสีตาดี ผีมีขาสองขา ตาสีตีผี ตาสีตีผีสองที อีกครั้งนะครับ ผีมา ผีมาหาตาสี ตาสีตาดี ผีมีขาสองขา ตาสีตีผี ตาสีตีผีสองที สำหรับเรื่องสั้นนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องสั้นเกี่ยวกับสระอี เป็นเรื่องเกี่ยวกับผีนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับผีแล้วนักเรียนหลายคนก็ยังกลัวนะครับ บางคนกลัวมาก กลัวจนไม่กล้าจะไปไหนทำอะไรเลย ถ้าพูดถึงเรื่องผีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูก็มีข้อความข้างล่างต่อท้ายให้ว่า ผีไม่มีในโลก มีแต่ในนิทาน ผีไม่มีในโลก มีแต่ในนิทานนะครับ เพราะฉะนั้นแบบฝึกเรื่องนี้นักเรียนลองไปฝึกอ่านซ้ำๆย้ำๆหลายๆเที่ยวนะครับ หลายๆรอบฝากท่านผู้ปกครองทุกท่านช่วยดูแลนักเรียนแทนคุณครูที่บ้านด้วยนะครับ จนกว่าเราจะมาพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้คลิปการฝึกอ่านก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ